เกมเมอร์หรือ LKC นะครับผมแล้วก็มาพบกับเกม STANDOFF นั่นเอง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็ เมื่อเช้านี้ได้ไปเติมเงินเกมไป 30 กว่าบาท ได้เงินในเกมมา 900 บาทครับผม ก็จะมาจับกล่อง <laughs> มาจับกล่อง เป็นกล่องปืน เป็นนั่นแหละกล่องปืนแหละเพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่มันจะอัปเดตครับผมมันจะเป็นให้เราเติมเงินซื้อ ไอ้หน้ากากเอา แต่ว่าคราวนี้มันมีให้ซื้อแล้วก็จะมี ชุดเหรอ shooting เหรอ มันเป็นให้หาเงินจากการลองเป้า แล้วก็มี เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จกันแป๊บ รอนานจังเว้ย โอเค เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้ว นี่ครับมันจะเป็นให้ลองยิงกับ กดเข้าไปด้านขวามือนี่ ก็จะเป็น ให้เราเลือกปืน เป็นกล่องปืนเราก็จะเอา อันไหนว่า นี่ กดคำว่าบัตครับผม โอเค ซื้อต่อซื้อต่อ อันนี้ต่อ แต่คิดว่าน่าจะได้ปืนกากๆกันแหละ โอเค แค่4กล่องพอ เมื่อไหร่จะเปิดวะ ไม่นะ อย่าบอกนะว่าค้าง เออเออเออค้างอีกแล้ว จะช่างมันเถอะครับผม ตรวจสอบอินเทอร์เน็ต โอเค เดี๋ยวตรวจสอบแป๊บ มา แล้วก็กด สตาร์ท ดูซิได้ปืนอะไร อยากได้ปืน sniper ไม่ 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 ไม่นะ ไม่นะ ยังมีแก๊กหนึ่งยังมีแก๊กหนึ่ง แล้วก็ดับ โอเค ได้ปืนนี้ เป็นปืนที่น่าจะกากน่าดู โอเค แล้วก็นี้ แล้วก็ Open Start ไม่เอาปืน ไม่เอาปืนสั้น โอ้โห จะซื้อทำไมเราก็มีอยู่แล้วนี่หว่า มา เราจะมาทดลองนะครับผมว่าไหนดีกว่ากัน No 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 เย่ น้อยปืนนี้เราก็ยังไม่ได้ โอเค เหลืออันเดียวแล้ว มา อันเดียว อีกอันเดียว เย่หน้ากาก ผีนั่นเอง พุทออน ใส่ ไหนวะ ปืนนี่ อ๋อ เป็นปืนอย่างเดียวกัน ไม่ได้มีความสามารถให้ดูเหรอ ช่างมันเถอะ แล้วก็เอานี้ ใส่ลงไป จับอีกสักกล่องดีไหม จัดไปอีกสักกล่อง โอเค ปืนสั้นอีกแล้ว เอ้ย เป็นอะไรที่กากมากครับ ปืนสั้น เราจับจนกว่าจะได้ปืนใหม่ดีวะเนี่ย อยากได้ sniper มากกว่า เนี่ยหน้ากากอีกละ ชอบหน้ากากนี้มากกว่า ใส่นี่ แล้วก็ขายทิ้ง นี่ก็ ขายนี่ทิ้ง ขายนี่ทิ้ง เอ้า ขายทิ้ง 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 แล้วก็จับใหม่สิเฮ้อ รออะไร นี่ แบ็ค เข้าใหม่ เข้าใหม่ yeah เลย อ่ะ หวังว่าจะได้ปืนดีๆนะ ลุ้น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  เออลวดลายสวยงาม ลวดลายสวยงามใช้ได้ใช้ได้ นี่ โอเค เนี่ย ทำไมขาดการเชื่อมต่อบ่อยจังวะ ขบวนการหลากสีครับผม แล้วก็เข้าเพลงเหมือนดังเดิมครับ เข้าไปเหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค ดู Wi-Fi กี่ขีด โอ้ขีดเดียว สุดยอดเลยขีดเดียว ปัดถูแม่เจ้า ขีดเดียวทำอะไรได้ นานจุงกระเบย แป๊บหนึ่ง นานเกิน โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการสุ่มกล่องนะครับผมแม่ เดี๋ยวค่อยไปลองเล่นในคลิปหน้าผมเนื่องจาก Wi-Fi ตอนนี้มันไม่ดีนะผมก็จบแค่การสุ่มกล่องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ